การ ร่วมในวันบุพการีรำลึกแด่หลวงปู่คี หลวงปู่คีเมื่อ กล่าวถึงหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ได้มรณะละสังขารจาก ศิษยานุศิษย์ไปเป็นเวลาสิบปี ในปีนี้ก็ครบสิบปี หลวงปู่มรณภาพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะแม สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบหก พรรษา ถ้าหลวงปู่อยู่ณตอนนี้หลวงปู่อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี
เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มแบบ
เก้าสิบเจ็ดปี
เปิดบริการนะคะ
ที่ ทุกๆวัดที่มีหลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้มรณะละสังขาร เวลาจัดงานมักจะ ใช้คำ ในการขึ้นป้ายในการบอกบุญก็คือ เก้าสิบเจ็ด ปีชาตกาล นั้นวันนี้ก็ใช้คำว่า เก้าสิบเจ็ด ปีชาตกาลหลวงปู่ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าหลวงปู่ได้ มรณะละสังขารไปสิบปี เมื่อบวกกับอายุ สาธุคุณพ่อพราหมณ์ บานโมบวงสรวงออยโปรยโปรย บานโมสดับสเลงสอนเราเจ้าวาด ตมาโมดอลถ้าเราเจ้าวาดบวงสรวงคุณเองบ่ สดับสดับตัวหอมเมนนะสเลง เอาเปรียม เอาจาจอย มันเด้งดา นึกแต่สเลงลูกครูอำนาจ ปัวโยมโมหอยก็โดยประเพณีปฏิบัติ
ต้องมาจับ
โดยการ
เอาไปเองไม่ต้อง
เธอบอนดาอ้อยละเอาโยม โยมมือเตาอีรูปโลเอาเมียนกระตูงดา เมียนบาทเมียนไตร โยมก็ รูม ถวาย ดะนองกระตูงใบดาบานเนื้อโยม เมียนบาทโยมดะ บูเจียดลคุณเราเอาเธอบอลอ้อยเราเอา นึกกึดดลเราเอาก็มันบานเคยเราเอา อย่างปีเราเมียนชีวิตเราเตแต่การนี้ก็กึดดล กุนกันเราเอาโดยวันนี้ ยึงโมบูเจียไงแน่โมบูเจียรูปโมบูเจียร่างบูเจีย